สักครู่นะครับ เดี๋ยวรอก่อน
ไม่เราไม่ได้เล่นกันรอบเดียวเล่นหลายรอบเดี๋ยวรอรอบนี้ก็ได้เอารอบนี้อันนี้รอบแรกซ้อมก่อนนะคะต้องมีเต้นด้วยนะ
อันนี้ซ้อมนะครับ
รอบแรกซ้อมอ่ะ
ซ้อมหนึ่งรอบซ้อมหนึ่งรอบ เพลงกติกาเพลงหยุดนะครับนั่งนะครับ
เต้นจัดๆหน่อยจ้า ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยว
อันนี้ซ้อมนี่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 ซ้อม
ซ้อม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 
นี่ซ้อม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 
ซ้อม ยังมีโอกาสอีกเยอะครับเรายังให้โอกาส
น้องตุ้งไม่ต้องตกใจไปนี่เป็นแค่สองเดี๋ยวน้องตุ้งรอรอบหน้านะพี่ชายอ้าวอันนี้ของจริงของจริง
ของจริงนะครับของจริงของจริงแล้ว
เต้นด้วยไม่เต้นไม่เต้นดนตรีอย่าเพิ่งหยุด
ช่วยมองด้วยนะใครเต้นสวยช่วยมองด้วย
ไม่เต้นดนตรีอย่าเพิ่งหยุดให้เต้นงามๆ
ช่วยมองด้วยช่วยมองด้วยใครเต้นสวย
ชอบน้องรองเท้าส้มที่สุดเลย โอ้โห งามงามเด้งามเด้
โอเค
อ่ะใครน้องอะตอม
เอาตอมออกนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
อะไรนะพี่โท
ลูกเลย
ลูกในทุนไม่เป็นไรเขา
ฮะลูกในทุนเหรอเฮ้ยเอาอี้เสริม
ลูก ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรฮะโอเคโอเคต่อไป
อ่ะรอบต่อไปรอบต่อไป
ต่อไปเอาอี้ออกหนึ่งตัว
ขอดนตรีลากยาวกว่านี้นิดนึง
เดี๋ยวอี้ออกหนึ่งตัว
อ้าวเริ่มอย่าลืมเต้นๆกันนะจ๊ะ สาวๆ เร็ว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 จะมีโอกาส เอา น้องชายไปซะละเดี๋ยวค่อยมารับรางวัลที่พี่นา พี่นามีรางวัลพิเศษให้
ออกหนึ่งตัวเดี๋ยว
อ้าว เดินเว้นช่วงๆกันหน่อยนะ คะเดินห่างมาจากเก้าอี้นิดนึงห่างเก้าอี้นิดนึง ห่างเก้าอี้นิดนึงค่ะ อ่ะรัวๆหน่อยรัวๆหน่อยจ้าขอรัวๆหน่อยจ้า
นานๆหน่อยนานๆหน่อย
แต่ ยังจ้า เฮ้ย เดี๋ยว พี่ดวง แล้วเดือนนี้จะแดกอะไร มึงเป็นความหวังสุดท้ายของทางบ้าน กูแดกแกบมา3 เดือนแล้ว
โอ้ ฝั่งนี้มัน โอ้โห
โอ้โหเจ้าบ้านนี่
เจ้าบ้านนี่ให้เลย
เดี๋ยว มีเล่นอาคมอะไรใต้โต๊ะหรือไม่เจ้าบ้านเนี่ย
โอ้โหหมดเลยนี่
เอาลงของไว้ได้ข่าวว่าดีของดีด้วยคนแถวนี้ เอายาความดัน เดี๋ยวขอ2 เม็ด ขอด้วย
โอเคครับลุกขึ้นครับ
ต่อจ้า สายย่อสายย่อสายย่อ ยังจ้าอันนี้เตะลอกเตะลอกเอาลุกขึ้นต่อลุกขึ้นต่อ หัวหน้าเข้าไปซะละ ขาหักไหม เอาเดี๋ยวนะมีโค้ชมา
เหลือแต่พวกเขา
ว่าไงโค้ชว่าไงโค้ชฮะโค้ชว่าไงคะโค้ชว่าไงคะ อ๋อ มีวางแผนด้วยได้ของเมื่อคืนไม่ได้นอนวางแผนทั้งคืน โอเค <laughs> โอเคไปต่อจ้า ขอดนตรีมันๆหน่อยจ้า โอ้โหลีลา ขอท่าเมื่อกี้อีกสักรอบได้ไหม พี่โอ๊ค
โอ้โหนี่ได้เลยคนสุดท้ายนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่โอ๊คเลือกกำเดา เลือกกำเดาเช็คไว้ก่อน
เฮ้ยกูด้วยกูด้วย
มึงด้วยแหละอีดวงมึงนั่งเลย
พ่อจะแดกอะไร
แล้วพ่อจะแดกอะไรความหวังของทางบ้านไปคนแล้ วอ่ะไปต่อ
ไม่เหลือแล้วนะสู้ไม่ได้
ขอดนตรีมันๆหน่อยเด้อเด้อค่ะเด้อ น้องมิ้นจ้าขอท่าเมื่อกี้ใหม่นะจ๊ะน้องมิ้นกับน้องเมย์จ้า โอ้โห โอ้ โอ้ เอา โอ้โห มีแต่ผู้หญิงผู้ชายหายหัวไปไหนหมด โอ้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 ยังนะยังนะไปต่อจ้า แรงดีโอ้ สุดยอดมากขออนุญาต
ฝั่งเราไว้เหลือคนเดียว
ไปเติมของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
โอ้โหน้องมิ้นครับ
ช่วงนี้ได้ข่าวว่าของขาดั
ต วแทนจากเรือครับเหลือตัวท้ายแล้วครับเหลือคนเดียว
ตัวแทนจากเล็ก
แข่งกัน4 คนนะครับโอ้โห
โอ้โห
เอาละครับ
โอ้โห เดี๋ยวนะกี่ มีคนบอกว่าแบ่งกันไปเลย ไม่พอค่าผ่อนโทรศัพท์ เอาไปที่ออก โอ้โหโอ้โห ต้องลีลาเด็ดด้วยนะคะมีค่าลีลาเด็ด โอ้โหได้ใจได้ใจเสียอูดได้ใจเสียอูด200ก็ได้ใจเสียอูด
ไอ้เมนไอ้เหี้ยหมดแล้วพวกเราอ่ะ
หมดแล้ว
กูว่าเกสเนี่ย
หมดแล้วฝั่งเรา
ไม่ได้เรื่อง
ให้ตังค์เขาไปเลย
หมดแล้ว
เดี๋ยว
ให้ตังค์เขาไปเลย
หมดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเกสนี่
เดี๋ยว
เอางานตกลงกันให้ดีก่อนนะ
มันมึงไม่มี
เดี๋ยว จะแบ่งกันไหมฮะ อ้าว
ไม่แบ่งไม่แบ่ง
สู้สู้
ไม่เขาไม่แบ่งเขาไม่แบ่งให้เล่นดีกว่าให้รู้ว่าที่หนึ่งเป็นไง
รู้แล้วเขาไม่แบ่งหรอก แบ่งไหม
โอ้โห ความหวังของทีมเราหมดกัน
รางวัลไม่ใช่เรื่องใหญ่
ไม่ไปต่อไปต่อเราต้องหาผู้ชนะให้ได้ เอาใส่ย่อจ้าของใส่ย่อ ค่ะ ฮะ อะไรนะ รอบนี้ใครไม่เต้นปรับแพ้เอา อยากแข่งด้วยโอ้โห
อ่ะ สุดยอดอ่ะ
ได้ใจเสี่ยอู๊ดไปเลยจ้า
อ่ะ
เฮ้ยเพลงของนานาหน่อย พ่อเพลงของนานาหน่อย เสียบอก ขอเพลงนานาหน่อย
เอาเหลือแต่สาวๆซะงั้นนะ
กูไม่ตีแล้วกองอ่ะกูไม่เล่นด้วย
อ้าว
เดี๋ยวกูให้500กูขอเล่นด้วย
พี่กุยใจเย็น
ไม่ได้ถ้าจะลงแข่ง10,000
มือกองมันมองข้างหลังแล้วมัน
ใจเย็นมือหนึ่งเอามือกองเครียดซะละ ได้ข่าวว่าไม่ได้เครียดคนเดียวนะ มีคนเครียดเยอะนะแถวเนี้ย
กูเครียดเนี่ย
อ้าว เดี๋ยวยืนห่างๆยืนห่างๆโต๊ะกันหน่อยนิดนึงนะ ยืนห่างเก้าอี้กันหน่อยนิดนึง เต้นด้วยนะคะ โอ้โห วู้ฮู้
ยัง
ขอดนตรีมันๆกว่านี้ได้ไหมจ๊ะพี่กุยจ้าพี่แจ๋วจ้า เออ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  โอ้โห โอ้โห โอ้ใจจะขาดเดี๋ยวพี่ดวงบอกว่าเดี๋ยวมาขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ดวงตาของฉันมันมืดมิด
อ้า
แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง
ว
แม้ความรักยังเคยมีมั่นคง จะหวนไปไม่หวนกลับคืนมา ออกย่ำไปบนทางที่โก
โซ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 
ไม่รู้คืนรู้วันเวลาขอเศษเงินเศษทางผู้ผ่านมา
โอเค
จึงเมตตาฉันบ้าง เป็นครั้งคราว
โอ้โห
ใกล้ชัยชนะต้องนานหน่อยครับ
เออ เออ
น้องเปรี้ยวไปแล้วนะครับน้องเปรี้ยวเอาแล้วครับน้องเปรี้ยว
น้องเปรี้ยวออกไปแล้วนะคะเหลือ น้องเมย์นะคะน้องเมย์กับใครนะน้อง
เป็นเอาก็เป็น
อ้าว ตัดสิน โอ้โหเงิน 2,000 หายากกันนี้เลยเหรอ
น้องเปรี้ยวได้ที่สาม
ไม่ที่หนึ่งเหลือที่หนึ่ง
เหลือที่หนึ่งกับสอง
เหลือสองคือยังไงน้องเปรี้ยวเนี่ยนอนมาได้ตังค์แน่ๆอยู่แล้วถูกไหมที่สาม เอาขอท่านะไม่ต้องแข่งนะ
หากฉันเป็นตัวแทนความมืดมิดขอชดใช้ชีวิตที่ผ่านมา
ไม่เต้นไม่เต้นปรับนะไม่เต้นปรับนะ
และทดแทนทุกท่านที่เมตตา ช่วยนำพาเสียงเพลงสู่ผู้ฟัง เป็นบทเพลงโลกมืดและความหมายเจอกูก้องร้องไปไม่หยุดยั้ง ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง
ฟังหรือเปล่า
ฉันก็ยังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันก็ยังมีคนเข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันก็ยังมีคน ที่เข้าใจ
เอาไปต่อเลยจ้า นั่นแหละนั่นแหละเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เดี๋ยวขอแป๊บนึงขอแป๊บนึง ขอเปลี่ยนเก้าอี้ได้ไหม เพราะว่ามันมีเสียเปรียบได้เปรียบอะ ขอเวลานอก
มีพนัก
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ที่หนึ่งมันต้องหายากนิดนึงเพราะว่าพูดกับกูไม่ได้
มึงจะเหนื่อยไปไหนเนี่ย
เพลงอย่ายาวมากตอนนี้เริ่มหิวน้ำแล้ว
หยุดเลย
เอาเว้ย เอาเฮ้ย แน่ แน่
ใครได้ที่หนึ่งกินเบียร์ด้วย ใครได้หนึ่งกินเบียร์ด้วย
ฮะ
กินเบียร์ด้วย
หลานนะหลานนะเจ้าบ้านเขาบอกมา พี่ดวงบอก หลาน เอาโอเคไหวไหมไปต่อ เอาโอเคพยักหน้าไป
บางทีไม่มีวี่แววเปลี่ยนไปแล้วทิ้งใจจะเดิน ลืมไปแล้ว เกิดวันไหนที่
อยากจะลงแข่งไปด้วยเห็นลีลาของน้องๆแล้วมันจะไม่ไหวเอาแล้ว
ยัง
เดี๋ยวตรงนี้
เต้นด้วยเต้นด้วยครับเต้น
เต้นด้วยจ้าเต้นด้วยจ้า
เรื่องของลับเป็นเรื่องของลับ เรื่องของล็อกไม่มี
ไม่จบจ้าไม่จบจ้าน้องบอกว่าจะเป็นลม
กินข้าวเจ้าข้าวเหนียว
เออ
ยัง
มีเตะขาหลอกเตะขาหลอก
ลัดจ้า
โอ้โห ตบมือให้น้องคนสวยหน่อยจ้า เหนื่อยแทนนี่ขนาดไม่แข่งนะ เหนื่อยแทนเป็นไรนะน้องตัวเอง เจ็บเปล่า เอาเฮ้ย เป็นไรปะ คนนู้น
พี่ชื่ออะไรครับ
น้องเมย์
ฮะ
เดี๋ยวจะปรับพิธีกรแล้วนะ10 รอบแล้วนะถาม
10 รอบแล้ว
เดี๋ยวจะปรับพิธีกรพี่คอยไปส่งบ้านด้วยอ้าวไม่ใช่
ก็เดี๋ยวที่หนึ่ง
ขอเชิญพี่อุ๊ดพี่กรณ์ให้แจกรางวัลหน่อยครับ
เอางี้
เอาที่หนึ่งก่อนที่หนึ่ง
ไม่เดี๋ยวที่หนึ่งสองสามนี่นะครับ
ใช่ใช่ฮะ อุ๊ดขอเชิญอุ๊ด มึงอะ
เดี๋ยวแจกรางวัลแล้วเดี๋ยวมีสายย่อต่อนะคะ
เดี๋ยวนี้
ขอเชิญใกล้ๆ
นะ
นักร้องคนสวยหน่อย เดี๋ยวก่อน เอาที่หนึ่งก่อนมาโทร
ไม่เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มีบอกไว้ว่าใครเต้นสวยได้อีก200
พี่เสีย
อ่ะ
อุ๊ด เดี๋ยวมีประชันใช่ไหมจะมีประชันใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวเอางี้ก่อนใครได้ที่หนึ่งไอ้ใครได้เต้นสวยได้อีก200
วิทย์โหวตไหมโหวต
โหวตใช่
ใช่เดี๋ยวต้องโหวต
เอางี้ ไม่เอาเมย์
ไม่ใช่แต่หนูยืนอยู่เพราะหนูได้ที่สองอยู่แล้วให้เขาโหวตสองคน
โหตัวที อ่ะเมย์
ไม่เสี
เดี๋ยว
ยว่าใครบ้างก่อนถามเสียก่อนสปอนเซอร์
เขาเหรอเสียใช่ป่ะ
เขา
ไม่ยกมือเลยยกมือเลยทั้งหมดเลย
เสีย
ขอมันดูไม่ชัดอ่ะขอดู
ขอดูอีกรอบหนึ่ง
อ่า
เสียบอกว่าไหนๆจะเสีย200นะขอให้คุ้มนิดนึงจ้า
เดี๋ยวหนูให้กลับ500ให้เสี่ยวมาเต้น
โอ้โห500ให้เสียมาเต้น เอาเปล่ากล้าเปล่า
เอาเปล่า
เอาปะล่ะ
กล้าเปล่ากล้าเปล่า
กล้าเปล่า
ไม่เอา200เอา500เอาเสี่ยวมาเต้นมา
อ่า
ให้รู้ซะบ้างไผ่เป็นไผ่
กล้าเปล่า
เสียอยากให้เขาหยาม
เดี๋ยวกล้าเปล่า
เราเป็นเจ๊จะให้เขาหยาม
เปล่ากล้าเปล่า
มา
กล้าเปล่า
ออกเลยเสียมา
กล้าเปล่า
เจ๊ลากหน่อยเจ๊
มา
กล้าเปล่า
เจ๊ลากออกมาหน่อยลากออกมาหน่อย
เมย์เขาท้าน้องเมย์เขาท้ากล้าเปล่า
พอดีเมียดุ แอบบอก
เอางี้
เดี๋ยวเต้นแล้วก็
ไม่ต้องแล้วมั้ง
ใครบ้างสรุปใครบ้าง
เมย์ที่หนึ่งไง
เมย์ที่เมย์ก่อนกับใครคนนึงแล้วก็เดี๋ยวประชันกัน
ไม่เดี๋ยวน้องเขาเจ็บแล้วเจ็บขาเต้นไม่ได้
ไม่ก็สองคนก็ได้
สองคนนี่คือ
ก็มีเมย์ใช่ป่ะกับมีเปรี้ยว
ใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวสองคนนี้ประชันกันแล้วขอดนตรีแล้วก็เดี๋ยวโหวตอีกทีหนึ่งโอเคป่ะ โอเค ขอน้องไปพัก
ไหวป่ะ
กูไม่เอาเลย
โยนดมหน่อยนะฮะ
เดี๋ยวใครมี น้ำเย็นๆมาเสิร์ฟ
เดี๋ยวนะอันนี้น้ากระหลาดนะเนี่ย
น้ำกระหาย
น้ากระหลานน้ากระหลาน โอ้โห
อ้าว
ชนะไปเลยชนะไปเลย
อ่า
ชนะไปเลย
เดี๋ยวพี่กุย
กุยเป็นอะไรครับ
จะชู้ไหม
พี่กุยเป็นอะไรครับเกิดอะไรขึ้นอีกพี่กุย พี่กุยพี่กุยเป็นอะไรกัน
พี่กุยบอกว่า
มีสมาธิพี่กุย
เออพี่ดวงมาไหมพี่ดวง
ซ้อนสามเลยซ้อนสาม
อ่า พอแล้วบ้าง เดี๋ยว
อะไรนะ
เขาขอเปลี่ยนเพลง
เอาโต๊ะต่ำโต๊ะต่
ขอสายย่อ
ขอลูกแบบนี้
ไม่มีแล้วตัดไปแล้ว
ตัดไปแล้ว
ไม่มี
เขาบอกนี่ตัดไปแล้วเอ๊ะ เอาละ
ตั้งขอเพลงหน่อย
เพลงอะไรบอกมา เดี๋ยวเปิดให้ฟัง
อะไรก็ได้ เอาที่มันแบบ
เอาอะไรบอกชื่อเพลงมาเลย
เอียงซ้ายเอียงขวา
โอ้โห ทีมนี้น่ากลัว เงียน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 
ได้ไหม
เฮ้ยพี่เป็นกรรมการเลย
เก่งใจเย็นเก่ง อันนี้กรรมการ
เจอไหมคะ ฮะ สะกดยังไงคะ
อุ้ยนี่ได้ที่หนึ่งเราต้องเหนื่อยกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวได้แล้วก็ไลน์ไปบอกนิดนึงเนาะเดี๋ยวนั่งกินน้ำก่อน กรรมการก็เหนื่อย
รอเราไปยืนรอไปยืน
อะไรเหรอ
อ้าวเตรียมตัวนะจ๊ะ
ยกให้เลยนะเป็นลมแดด
เอา3 4
ได้ยินเสียงดังตึ้มตึ้มแอวกระทึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเก่งเสียงแอวเก่ง แล้ว เข้าใจคือกันจักแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเป็นกังย้อนคอยตำแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด ปัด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  แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
โอเค
ไอ้โทรไม่เอาอย่างพิธีกรเลยนะตอนเนี้ย
เสียงแอว
พอแล้วโอเคครับพอแล้ว
โอ้โห
โหวตนะครับโหวต
อ่ะ
แทบ เหนื่อยสงสารน้อง ดูแล้วแทบจะลั่นเหมือนกันข้างหลังนี่ลั่นหมดละ
เอางี้นะครับ
ยืนตรงไม่ได้แล้วต้องยืนท่าเนี้ย
เอางี้นะครับให้
ลั่นปรัดลั่นปรัดลั่นปรัด
เอางี้ดีกว่าครับเอาเลขบัญชีน้องสองคนมาเดี๋ยวผมโอนให้จบ
อ้าว ยังปิดมัน
เอางี้นะครับ
อ่ะ เสียให้เสียตัดสินใจไหม
เอางี้ไม่ คือให้เมย์เนี่ยการถูกเลยใครน้องเมย์คิดว่าเล่นดียกมือดีกว่า
ได้
ผมนับจำนวนคนใครมากกว่าชนะดีกว่าแค่นั้นง่ายๆยกซ้ำ
ยกซ้ำได้เปล่า
ไม่ได้
อาจจะมีคนยกซ้ำนะ
ไม่ยกซ้ำไม่ได้
ยกซ้ำไม่ได้
เหมาสอนเหรอ
มองออกนะครับฝั่งนี้ด้วยนับหมดเลยนับหมดเลย ฝั่งนู้นอ่ะมัดเดียวกันไม่ต้องฝั่งนี้อย่างเดียว ของเมย์นะครับ1 2 3
อ้าว 1
2 3 4เอาจะท่านี้เดี๋ยวดันกัน
2 3 4 5น้องเมย์นะคะน้องเมย์ยกมือน้องเมย์คนสวยนะคะ
นี่ คนนี้ นับ
1
ชูมือนะชูมือนะโอ้เราว่าเนอะ
ยกซ้ำได้ไหมครับยกซ้ำ
1 2
ยกซ้ำไม่ได้ยกซ้ำไม่ได้
เอายกเลยเดี๋ยวจะนับให้ยกเลย1เคยกไหม2
เอาลงนะเอาลง
เอาแน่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 
โอ้ 3 4 5 6 7 7นะคะส่วนใครที่ยกให้น้องเมย์เดี๋ยวไปเคลียร์กับเมียวันนี้เอาเองนะคะคืนนี้ 7 เอา8 8
8 8 8 8 8 8 8
8จ้า มือล่างไม่นับจ้ามือล่างไม่นับเอามือล่างลงก่อนมือบนไม่เป็นไรค้างไว้ได้
เมย์ 8นะครับเมย์8นะ ต่อไป น้องเปรี้ยวนะครับ
น้องเปรี้ยวค่ะน้องเปรี้ยว
ใคร โอ้โห
1เดี๋ยวนะน้องเปรี้ยว
เอาไม่ยกอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7ข้างหลังมีไหมนี่ยกไปแล้ว
ไอ้กลวยนับแล้ว
กูยกไปแล้วกูยกแล้วยกซ้ำไม่ได้ ยกซ้ำไม่ได้ยกซ้ำไม่ได้ อ๋อ
7 7
เออเท่ากันไป
แบ่งกันแบ่งกัน
เฮ้ยมันแค่ 200 เองอะ เดี๋ยวเสียอู๊ดให้คนละ200ไหมจบป่ะ
ไม่ ไม่
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยว เสียอู๊ดบอกว่าให้คนละพันให้น้องสองคนยกเลิกเดี๋ยวพี่ประกวดคนเดียวพอ
ไม่มึงมีผัว
พี่ยังไม่มีค่าเช่าบ้านเลยเดือนนี้
ไม่มึงมีผัวแล้วนะมึงอ่ะ
เฮียจะมีข้อแม้อะไรครับ
โอเคสรุปได้คนละพัน
ข้อแม้อะไรฮะ
ฮะ
ไข่ต้มพรุ่งนี้ขอด้วยนะ
ตกลงสรุปพี่อู๊ดให้คนละพันใช่ไหม
คนละพันครับจบเลยครับ
เฮ้ยตบมือให้พูดกันหน่อยสิอยู่เฉยทำไมนะตบมือดังๆหน่อย
ก็
โอ้โห
เอางี้นะครับ น้องเมย์ที่หนึ่ง ได้ 2,000 กับ 1,000 ถูกไหม
3,000
โอ้โห
เป็น 3,000
น้องเปรี้ยว
เปรี้ยว 500กับ 1,000
1,000 เป็น 1,500
1,500
เป็น 1,500 ที่สามใครวะ
แล้วก็
วันลำบูนได้ฮะ500โอเคไหม
ครับผม
500
ประมาณ 2,000
ขอเบอร์ไลน์ขอเบอร์ไลน์ด้วยครับ
ใครบอกขอเบอร์ไลน์ครับชื่ออะไรอานัทเอ้ยไม่ใช่
อานัท เดี๋ยวนอนในป่า
ไม่ได้ นี่ ไม่ได้
นี่นะครับเฮียโอสนับสนุนอีกแล้วนะครับ
โอ้โห ตบมือดังๆสิอยู่เฉยทำไมล่ะ ก็
คุณเค
ขอ
สนับสนุนไหมครับคุณเค พอ
ขอบคุณสปอนเซอร์เดี๋ยวให้เฮียวุฒิออกมาเชิญมอบรางวัลให้น้อง
ไปโอ๊ตไป
นิดนึงนะคะ
เฮียโอนะครับสนับสนุนทั้งหมด
ขอเชิญรางวัลนะครับขอเชิญรางวัลครับมา
ใช่เหรอ
มีเฮียวุฒิกับเฮียเคใช่ไหมเฮียเคด้วย
เฮียโอสนับสนุนทั้งหมด 3,500 นะครับ
ไป
คุณเคกี่พันวะ
ไป ไปสองคนเลย
เดี๋ยวขอเชิญเฮียวุฒิกับเฮียเคมอบรางวัลให้น้องๆนิดนึงนะคะเป็น
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยมา
แรง มาแรงใจ
ขอพวกมาด้วยคนได้ไหมครับ
นั่งเฉยๆเลยพี่อ่ะ ป๋า เอาป๋าเดี๋ยวป๋าเป็นให้พี่โนเป็นตัวแทนมอบแล้วกัน
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูป ยังน้องฟาง
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
ป๋าถ่ายรูปยัง
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ถึงเมียมึงแน่ถึงเมียมึงแน่
เฮ้ย อ้าว
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
โอเค
ถ่ายรูปนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
น่ารักมาก ตบมือหน่อยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเฮียวุฒิมอบอีก
เค เคเมมาม่อมา
เค
เร็วๆเค
นิดนึงขอนิดนึงมาร่วมสนุกกันนิดนึงไม่เป็นไรเราคนกันเองหมด
ถามยัง
ฮะ ถามน้องก่อนเฮ้ย ถามซ้อ
ซ้อมไม่ว่าซ้อมไม่ว่า
ผ่าน ซ้อไม่ว่าแต่ซ้อเดี๋ยวซ้อไม่ว่าแต่ซ้อบอกคืนนี้นอนข้างนอกนะ เข้าทาง
1,500มอบให้วันนี้
เฮียบอกเข้าทาง
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปหน่อยจ้า
เดี๋ยวก่อนจะเพิ่ง
ขอบคุณนะคะน่ารักมากน่ารักทั้งสองคนเลยอ่ะชอบมาก
เคเพิ่ง
สนุกมากมันมากเดี๋ยวคนนึง
คนนี้เจ็บด้วยเจ็บ
คนนี้เจ็บ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
แอนตาซินมอบอีกนะคะ500เสียงตบมือให้กำลังใจน้องๆนิดนึงค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
น่ารักทุ่มทุนมากอ่ะทุ่มทุนมากอ่ะเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะเข้าใจปะมีค่ายาอีกไหมอ่ะ
อยากมอบรางวัลด้วยอ่ะ
อ้าวก็สนุกกันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาขั้นกับดนตรีเพราะๆจากวงอะไรนะพี่โจ
จ่ายเลย
วง Six O Man ป่วยหมดเลยไม่มีดีสักคนหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
ตาได้
เสียงเบานะ
ป้าบอกว่าคือเช้ามือถามว่าเงิน3,000กูหายไปไหน
กินน้ำก่อน ขอกินน้ำก่อนขอกินน้ำก่อน
แล้วป๋า พี่เช้าตื่นมาเงิน3,000กูหายไปไหน
น้ำมันน้ำหมดจริงด้วย
มาดิมาอีกเว้ย ไอ้เมียผมแล้วมาเนี่ย กูไปเคลียร์งาน มาร์คเขาทำไง